มีคนเอาศีลแปดได้เปล่าเนี่ยไม่มีเนาะศีลห้าเนาะ ไม่ต้องเอาไม่ต้องรับหรอกหน้าศีลแปด สมทานก็แล้วกัน หลวงพ่อเองอยู่ฆราวาสแต่ไม่เป็นหนุ่มไม่เคยรับศีลจากพระ ฮะ อาตมาไม่เกี่ยวพรรษาเกี่ยวทุกวันพระ จะนอกพรรษาในพรรษาไม่สำคัญคุณค่าเท่ากัน ถ้าวันพระละถ้าวันธรรมดาวันพระ จะนอกพรรษาในพรรษาคุณค่าเท่ากันถ้าเราตั้งใจรักษา เหตุนั้นจึงว่าการรับศีลแปดจึงไม่เกี่ยวกับพระ เรารู้ว่าศีลแปด รักษาอย่างไร ศึกษาดีแต่ก็รักษาได้เลย
ผมนึกว่าการที่รับศีลอุโบสถแปดครับ ต้องไปรับจากพระภิกษุสงฆ์นั่นเอง อย่างนั้นจึงจะได้เป็น ตัวศีลมาได้
อันนี้ก็ได้ ลักษณะไปรับศีลจากคนอื่นมีเหตุผลที่ว่าทำไมยังทำอย่างนั้น คือเอาคนอื่นเป็นพยานหลักฐานยืนยัน มาเดี๋ยวนี้เราไปตั้งสัจจะอธิษฐานกับพระคุณเจ้าเรานะ จะรักษาศีล ตัวนี้ว่าปานาทินนากาเมมุสาสลาเนี่ย เป็นคำสัจจะอธิษฐานสมาทานศีลต่อหน้าต่อตาต่อพระต่อสงฆ์ ถือเอาพยานหลักฐานเนี่ยเป็นตัวที่ว่าให้เราละอายขึ้นได้ว่าเรารักษาศีลมีพยานหลักฐานรู้เห็นอย่างนี้อย่างนี้ ให้เรามีเกิดความมั่นใจสูงขึ้นเพื่อไม่ศีลตนผิดพลาดไป ไม่จำเป็นจะไปรับศีลจากพระหรอกเราอยู่ที่บ้านบอกแม่เฒ่าก็ได้ แม่เฒ่าเราบอกก็ได้เลยเออแม่เฒ่าเอ้ยวันนี้ พ่อจะรักษาศีลแล้วนะ ถ้าเราจะผิดพลาดไปก็โอ้เราตั้งกับเขาแล้วนะอายเขาหรือเปล่าล่ะแน่ นี่คือพยานหลักฐานเฉยๆเราถึงเอง ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วไม่ต้องมีพยานหลักฐานใครคนใดคนหนึ่งเราตัวเองเป็นพยานตัวเองได้ เรามั่นใจอย่างนั้น ตัวศีลมันมีตัวจำกัดก็ว่าเจตนาหั่งศีลังวถามิ ถ้าเราทำลงไปด้วยเจตนา นั่นแหละคือว่าตัวว่าศีล ถ้าเราทำลงไปต่างๆบางทีทำไปต่างๆเราเดินไปอะไรทำไปเนี่ย เหมือนกับว่าเราทำผิดในศีลข้อนั้นนั้นแต่เราไม่มีเจตนาศีลก็ไม่ขาด จะเดินไปเหยียบมดเหยียบแมงเหยียบเป็ดเหยียบปลาเหยียบอะไรตายไปก็แล้วแต่เราไม่สนใจเพราะเราไม่เจตนาจะทำให้เขาตาย เจตนาไม่มีอย่างนั้น ศีลก็ไม่ขาดนี่ เนี่ยศีลจะขาดไปเพราะเจตนาที่จะทำ